สวัสดีครับ ที่เห็นเป็น power bank รุ่นใหม่จาก HOCO นะครับ ประจุ หมื่น มิลลิแอมป์เน้นใช้งานสะดวก น้ำหนักเบาพกพาง่าย แล้วก็ใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบสะดวกมาก พกพาติดกระเป๋าสบาย ๆ ไม่ลำบากนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเบาพอสมควร แต่ก็จุได้ หมื่น มิลลิแอมป์มีไฟฉายมาในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟสำหรับวางไว้หัวนอน กรณีที่คุณไปเที่ยว หรือกรณีที่อยู่ในที่มืดคุณก็เปิดอย่างนี้ไว้ ไฟฉายตัวนี้จะส่องสว่างเบาๆ ไม่แรงมากนะครับ ความสว่างของไฟฉายก็ถือว่าสว่างพอสมควรนะครับ สามารถที่จะส่องแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ได้ เวลาที่ไปพักตามโรงแรม ไปพักตามรีสอร์ทหรือเข้าค่ายก็แล้วแต่ สามารถที่จะเปิดไฟฉายตัวเนี้ยไว้ข้างๆที่นอนหัวที่นอนเพื่อส่องสว่างให้มั่นใจหลับดีก็ได้นะครับ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบ ตัวนี้มีวางขายอยู่หลายสีนะครับ ทาง HOCO ส่งมาให้ สาม สีเพื่อทดสอบแล้วก็แนะนำสินค้าต้องขอบคุณทาง HOCO ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะควบคุมได้ง่าย ๆ ดูเทียบกับมือผมนะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ หมื่น มิลลิแอมป์ก็จะประมาณนี้ ไซส์ขนาดเล็กกว่าชาวบ้านด้วย ตรงนี้มีตัวเลขบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ คุณจะต้องกดตรงนี้ก่อนใช้งาน กด หนึ่ง ครั้งจะเป็นการบอกว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีไฟขึ้น จังหวะกดเนี่ยจะมีไฟชาร์จที่เป็นไร้สายขึ้นมาด้วย คุณก็ชาร์จไร้สายด้านหลัง ตรงนี้เป็นไร้สายนะครับ สามารถชาร์จได้ค่อนข้างเร็ว สูงสุดรู้สึกจะ สิบห้า วัตต์กับบางอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟสถานะการชาร์จเร็วอยู่ด้วยนะครับ ลักษณะการใช้งานทั่วๆไป ตรงข้างล่างจะเป็นขาตั้งมือถือ คุณสามารถสไลด์ตรงนี้ออกมาแล้วก็วางแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอามือถือมาเป็น wireless charge ก็ได้นะครับ สะดวกดีเป็นแท่นวางมือถือขณะชาร์จแบบ wireless นะครับ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์มอกแล้วก็ชาร์จ ยู เอส บี-C อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งหนึ่งจะเป็นชาร์จแบบ Lightning นะ ลองมาดูสเปคเขานิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าจาก HOCO Premium Product นะครับ มอกเรียบร้อยแล้ว สามารถสแกน คิว อาร์ Code เช็คได้ ใช้กับ iPhone สิบหก ได้เป็น Intelligent Balance นะครับ เข้าใจว่ามีเทคโนโลยีในการควบคุมการชาร์จนะ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาเขียนไว้นะ ส่วนการชาร์จก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี-C หนึ่ง พอร์ต แล้วก็พอร์ต Lightning หนึ่ง พอร์ตนะครับ สามารถที่จะเป็นได้ทั้งชาร์จเข้าและชาร์จออกทั้งคู่เลยนะ ค่อนข้างถือว่าโอเคไม่มีใครเหมือนนะครับ สามารถชาร์จได้ตามนี้ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สองจุดสอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ก็ได้ สูงสุด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ผมทดสอบแล้วชาร์จกับ iPhone เนี่ยสูงสุด ยี่สิบ วัตต์ แต่ถ้าเกิดชาร์จกับ Android รู้สึกจะ สิบแปด วัตต์นะครับ ก็ถ้าเป็น Wireless Charge แบบไร้สายก็ตามนี้เลยสูงสุด สิบห้า วัตต์กับ Android นะครับ ประจุรวมของ Power Bank อยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์มีสายมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นขาตั้งนะครับ กรณีที่คุณ Wireless Charge คุณก็ตั้ง แล้วก็เอามือถือมาวางได้ มีไฟฉายในตัวนะครับ ส่วนเรื่องของการป้องกันของเขาก็จะมี Discharge Protection ป้องกันการชาร์จหมดนะครับ แล้วก็ป้องกัน Overload ป้องกันการ Overcurrent ชาร์จกระแสเกินนะครับ แล้วก็ป้องกันการช็อต ป้องกันการชาร์จแบตเกิน แล้วก็ป้องกันโวลต์เกินนะครับ โอ้โห ดูโอเคมากๆกับการออกแบบนะครับ HOCO Service นะครับ ลักษณะการใช้งานทั่วไปนะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ข้อมูลของเขาก็ตามนี้สามารถหยุดคลิปดูได้นะครับ เขาออกแบบมาได้ดีนะครับ สามารถชาร์จเข้าและออกทางนี้ก็ได้ เข้าและออกทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จด้วยพอร์ตนี้นะ ตัวนี้เป็น Lightning นะครับ สามารถที่จะชาร์จออกทาง Lightning เพื่อที่จะไป ยู เอส บี ซี ก็ได้ ตัวนี้ผมจะชาร์จทางนี้ เพื่อที่จะเช็คนิดนึง โอเค ชาร์จได้ครับ สายชาร์จตรงเนี้ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ Universal อเนกประสงค์มากๆนะครับ ตัวนี้พอร์ต Lightning นะ ชาร์จอุปกรณ์ที่เป็น Android ยู เอส บี ซี ได้ ย้อนกลับได้นะครับ หรือถ้าคุณจะเอาสายของเขานี่แหละที่มาด้วยเนี่ย มาเสียบฝั่งนี้ เพื่อที่จะเอาจาก ยู เอส บี ซี ไปชาร์จ iPhone ก็ย่อมได้เหมือนกันนะครับ โดยคอนเซปต์น่าจะได้อยู่แล้ว อ่ะ โอเค เนี่ยครับ ได้อยู่แล้ว ชาร์จได้นะ ถือว่าเยี่ยมครับ มาอเนกประสงค์มากๆ สายเดียวจบเลย เขามีพอร์ตอยู่สองฝั่ง ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี คุณก็เอา ยู เอส บี ซี มาเสียบเพื่อชาร์จ iPhone ที่เป็น Lightning นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการชาร์จอุปกรณ์ที่เป็น ยู เอส บี ซี คุณก็เอาฝั่งที่เป็น Lightning มาเสียบฝั่งนี้ แล้วก็ชาร์จออกย้อนกลับไปเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ได้ทั้งเข้าทั้งออกนะ ถือว่าเยี่ยมทดสอบให้แล้วนะครับ โดยทั่วไปก็ถือว่าใช้งานดีครับ เวลาที่จะเก็บก็สามารถเก็บเข้าแบบนี้เลย แล้วก็หิ้วต่อนะครับ ออกแบบมาได้ดีนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะหิ้วได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็ต้องบีบๆนิดนึง ก็หิ้วได้นะครับ ตอนหิ้วก็ต้องระวังนิดนึงอย่าดึงแรงนะครับ บางทีดึงแรงเขาอาจจะขาดได้เพราะว่าสายเนี่ยเป็นซิลิโคนนะ แล้วก็ตรงนี้มีสายหิ้วหรือคุณจะใช้สายหิ้วต่างหากก็ได้นะครับ เพื่อความแข็งแรงใช้สายหิ้วหรือสายห้อยคอแบบนี้ยังได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลของเขานิดนึง สามารถที่จะชาร์จได้เร็วสูงสุด สิบแปด วัตต์นะครับ กรณีที่เป็นไฟเข้านะ เข้า สิบแปด วัตต์ แล้วก็ออกได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ลองชาร์จกับมือถือ iPhone ครับ ปกติแล้ว iPhone เขาก็ดึงไม่สูงอยู่แล้ว ยิ่งเป็น iPhone รุ่นเก่าจะดึงไม่สูงมาก iPhone ปกติจะดึงประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ สูงสุดแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะ ที่ผมทดสอบจะเป็น iPhone หก เอส Plus นะครับ แค่อยากจะให้ดูว่าสามารถชาร์จกับ iPhone ได้นะ ก็วัดประจุจะอยู่ที่ประมาณ แปด วัตต์นะครับ ผมจะลองชาร์จกับ Android ครับ ตัวนี้เป็น Redmi Note สิบสอง นะครับ มาดูว่าตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขาจะดึงไฟได้เร็วแค่ไหนนะครับ น่าจะอยู่ที่ สิบแปด นะ ถ้า สิบแปด วัตต์ก็ถือว่าโอเคเต็มละนะครับ มาดูนิดนึง สิบแปด วัตต์ครับ จ่ายเร็วด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็ปรับจูนมาเป็น สิบแปด วัตต์ นี่คือสูงสุดของ Power Bank ตัวนี้แล้วนะครับ ลองชาร์จกับหูฟัง iSuper ครับ ยู เอส บี ซี โอเค ชาร์จได้นะครับ ไฟเข้า ลองชาร์จกับคอไฟแบบมีจอครับ โอเค ชาร์จได้นะครับ ถ้าสามารถชาร์จอุปกรณ์กินไฟต่ำอย่างเช่น หูฟัง ไมโครโฟน พวกนี้ชาร์จได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ไฟเข้าถือว่าผ่านนะครับ ลองทดสอบชาร์จ Pocket Wi-Fi ยู เอส บี ซี นะครับ มาดูว่าเขาจะดึงไฟได้หรือเปล่า ดึงได้เท่าไหร่นะครับ โอเค เริ่มดึงไฟแล้วนะครับ แบตเตอรี่เต็มอยู่นะ เป็นสีเขียวนะครับ ดึงไฟอยู่ที่ประมาณ สอง วัตต์ครับ สาม วัตต์ ประมาณ สี่ วัตต์นะครับ ได้เท่านี้นะ เพราะว่าแบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับ ลองทดสอบแบบไร้สาย ด้านหลังตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะครับ คุณก็ต้องกดหนึ่งครั้งแล้วเร็วๆนะ รอสังเกตสัญลักษณ์อ่านะครับ มาแล้วก็แปะเลย สักครู่ อ่า มาแล้วครับ เนี่ยชาร์จไร้สายได้นะครับ เขาก็จะมีเป็น MagSafe แม่เหล็กอยู่ด้วยนะ ถ้าเอียงนิดนึงเนี่ยเขาจะไม่หลุดนะครับ รู้สึกว่าแน่นๆเนี่ยไม่หลุด แต่ถ้าเกิดคว่ำเนี่ยก็มีโอกาสหลุดนะ ตอนนี้คือชาร์จอยู่นะครับ ลองสังเกตชาร์จแบบไร้สายก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ wireless นะ ด้านล่าง พร้อมกับสัญลักษณ์ชาร์จเป็นสีเขียวนะครับ ถือว่าโอเค ลองหูฟังอีกอันนึงครับ โอเค ชาร์จเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่มีเสียงนะ ตัวนี้เป็น AirPods Gen สาม นะครับ ก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ลองอีกครั้งแบบนี้นะครับ มีแม่เหล็ก โอเค แม่เหล็กก็จะโอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็มีโอกาสหลุดนะ จะกันเลื่อนให้ให้รู้สึกว่าเขามีแรงดึงเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าแรงดึงไม่ได้สูงอะไรมากมาย เป็นสินค้าที่ค่อนข้างดีออกแบบมาเพื่อความสะดวกนะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับการพกพาเนี่ยดีมาก ไม่ได้หนักด้วยนะ น้ำหนักถือว่าโอเคมากๆเลย ผมใช้ตาชั่งสำหรับชั่งเพชรพลอยนะ ลองดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ ชัดๆตามนี้ ลองดูตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับ ลองเทียบกับมือถือครับ มือถือหนึ่งเครื่องก็หนักประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ iPhone คร่าวๆนะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ Power Bank ตัวนี้หนักน้อยกว่า iPhone นะครับ ถือว่าเหมาะกับการพกพาเนี่ยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ ผมก็มองว่าเป็น power bank ที่เน้นสะดวก สามารถชาร์จได้เร็วระดับหนึ่ง ยี่สิบ วัตต์กับ iPhone สิบแปด วัตต์กับ Android ก็ถือว่าพอใช้งานแล้วครับ สะดวกดี มีไฟฉายในตัวด้วย ตัวนี้เป็นไฟฉายใช้ได้ใช้ดี เขาออกแบบมาดี ห่อพลาสติกมาแบบนี้ รู้สึกว่าสินค้าเขาค่อนข้างโอเคดีนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้แบบนี้นะครับ เปิดไฟ ถ้าตัวนี้จะเป็นสีเขียว เพราะว่าเขาไฟที่ออกมาเป็นตรงเนี้ย บริเวณที่เป็นตัวครอบเนี่ยเขาจะมีสีนิดหน่อย ไฟตัวนี้จะออกเป็นสีเขียว ไฟตัวนี้จะออกเป็นสีส้มนะครับ ลองเทียบกันดูนิดหน่อย แล้วก็ไฟตัวนี้ก็น่าจะเป็นสีชมพูนะครับ เนี่ย โอเคนี่นะครับ สวยดี ผมรู้สึกว่าชอบกับการออกแบบครับ เขาออกแบบมาเพื่อให้มีสีสันสวยงาม เปลี่ยนความสุนทรียภาพในห้องนอนได้เลยด้วยไฟจาก Power Bank นะครับ ก็เอาสินค้าดีๆมาให้ชมประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ สามารถกดเข้าไปดูราคาได้ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นสินค้าทางเลือกใหม่ สวยดีสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ การใช้งานก็ง่ายมาก สะดวก แล้วก็เป็นสินค้าที่ผ่านมอกของไทยเรียบร้อย เป็นศูนย์ไทยร้านไทยนะครับ ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ